สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพุธครับ เจอกันกับผมกิตตินะครับ บนช่อง YouTube Channel กิตติคนคำนวณ TV คลิปวิดีโอนี้นะครับ มาดูความสดใสของวันพุธนะครับ สีเขียวครับผม คือวันนี้อากาศดีมาก ดีโคตรๆเลยนะครับ ก็เลยพาเข้าสวนชมสวนครับผม ก็มาดูพืชผักที่ผมปลูกไว้ทานเองครับ กินเองในบ้านนี่แหละ ทั้งถั่วพูมะเขือเปราะนะครับ ทุกอย่างปลูกเองครับ ในพื้นที่ไม่เยอะนะครับ ซึ่งบ้านที่ผมอยู่เป็นบ้านจัดสรรนะครับ ก็พยายาม จะปลูกทุกอย่างที่สามารถปลูกได้นะครับ ในพื้นที่จำกัดนะครับ อันนี้เป็นฝั่งกำแพงชาวบ้านเขา ก็จะมีต้นชะพูนะครับ บ้านผมสารคามเอิ้นผักอีเลือดครับผมนะไว้ใส่แกงอ่อมกินกับลาบนะ <laughs> นะครับผม ยอดอ่อนกำลังออก นอกรั้วก็จะเป็นต้นกล้วยนะครับ กำลังจะออกหัวปลีนะกำลังงามเลยนะครับ วันนี้อากาศดีนะครับ ก็เลยถือโอกาสมา เอ่อแบ่งปันภาพสวยๆนะครับ ครึ้มทั้งวันเลยนะครับเนี่ยท้องฟ้ามีแดดบ้างเป็นบางจังหวะนะครับ ข้างนอกก็จะเป็นซุ้มของแก้วมังกรนะครับ ผมอยากให้ดูท้องฟ้าบ่อยๆ <laughs> นะครับ อันนี้เป็นต้นกล้วยฝั่งทางทิศตะวันออกบ้านนะครับ ออกเครือแล้ว แล้วก็นี่ก็จะเป็นต้นมะรุมดกมากนะครับ กิ่งก้านมันรับน้ำหนักไม่ได้หักกันโค่นกัน ส่วนนี้ก็จะเป็นยอดมะตูมแขกหรือสะเดาบาเลนสะเดาซาอุอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ละพื้นที่เรียกไม่เหมือนกันครับ กินกับลาบกับน้ำพริก อันนี้เป็นตะไคร้นะครับ เข้ามาส่วนในตัวบ้านนะครับผม อันนี้เยอะสุดเลยนะครับ <laughs> ไอ้กุ้ยช่ายนะครับ ปลูกไปทั่วบ้านเลยนะครับ ใส่กระถางใส่อะไรก็ได้ว่ากันไป ส่วนนี้ก็เป็นต้นอ่อนบวบหอมครับ คือเมล็ดมันหล่นลงดินนะครับ ผมก็เลยกำลังเอาดินมาหมักนะครับ อันนี้เป็นดินหมักนะในในกระมัง <laughs> มันก็เลยแทงยอดออกมานะ งอกออกมา ส่วนนี้ก็เป็นต้นหอมครับ ผมปลูกไว้ปลูกในถุงนะครับนะ ต้นหอมปลูกในถุง ก็ปลูกกับพื้นก็คงจะไม่เหลือนะครับ เดี๋ยวน้องเหมียวน้องแมวคุยกันหมดนะครับ ปลูกในถุงนะครับ ยกพื้นสูงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกโหระพาปลูกเล็กๆน้อยๆครับ ปลูกทุกอย่างไม่ได้ปลูกเยอะครับ ปลูกไว้ ขนาดปลูกน้อยๆยัง กินไม่ทันเลยนะ อันนี้เป็นมะเขือ มะเขือเทศนะครับ มะ มะเขือเขี้ย มะเขือเขือนะ ไว้ใส่ตำบักหุ่งครับผม ไว้ใส่ส้มตำ ส่วนใหญ่ พวกมะเขือเทศหรือพริกเนี่ย ผมจะอาศัยจากเศษส้มตำนี่แหละ ศาสตร์นะครับ นี่คือผลผลิตจากเศษส้มตำนะครับ <laughs> ก็ได้เก็บกินเก็บทานประจำนะครับ ก็หวังว่า ภาพสีเขียว ภาพของพืชผัก สดใสนะครับ ในวันที่ไม่ร้อนนะครับ จะทำให้ทุกท่านสงบได้ <laughs> เหมือนกับผมในตอนนี้นะครับผม ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับ ไม่ได้ปลอดโปร่ง แต่รู้สึกอึมครึม แต่ว่ารู้สึกว่าสบายดีนะครับ สบายตัว โอเคครับผม คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับ มาแค่ทักทายด้วยภาพผักสวนครัวครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ